สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านเนาะ จ้แดงก็มาในคลิปดับแม่สาวดับอยู่ทุกงวด แล้วก็เลขเด็ดเลขดัง สูตร จ้แดงละเนาะ จารย์แดงท่าพานนี่เพิ่นกะเด่นที่4รองที่9ค่ะให้4 2 2 4จับคู่กับเท่ากับถูกนะคะ7 4 2 5 4 2 9 4 2บ่มี3ถ้ามี3แล้วเรียบร้อยเลยค่ะ2 4 2ข้างล่างให้6อีกนะคะท่านผู้ชมถูกอีกปาดเนาะถูกอีกอ่ะมีผู้ใดถูกกันแน่แน่ในคลิปที่ผ่านมาท่านผู้ชมผู้อยู่ทางบ้านถูกบ่ค่ะ ปู่บุญมีนะคะสี่คู่มหัศจรรย์ออกอยู่ตำแหน่งออกบ่อยตำแหน่งนี้ออกบ่อยเผลอบ่ได้บ่ถูกมา3งวดเลยเด้นี่มาเข้าจังๆเลยค่ะ26เนาะค่ะเนาะว้ายเด่น6กับ7วิ่งวิ่งบนล่างหนาจับตามมองค่ะท่านผู้ชมล็อกข้ามเสียนปู่บุญมีนี่เนาะมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เข้าเป้าเลยค่ะตำแหน่งที่2กับที่6นี่มาดูที่สุดมาบ่อยที่สุดเนาะค่ะเนาะวันหน้าหวังว่าสิบ่พลาดให้เขาติดต่อกันเด้อปู่เด้อเนาะเลขมาบ่าย2ถูกเพิ่นย้ำให้62 652ซื้อบนน้ำเด้อซื้อล่างน้ำเด้อเพิ่นมัก61ถ้าบ่ออก61ก็มา62 63เพิ่นว่าน่ะตรงเป๊ะนะคะเนาะโอ้ยเสียดาย จ้แดงว่าสิซื้อแล้วว่ามันเป็นเลขดับ62เลยบ่ซื้อเนาะพลาดโอกาสเลยค่ะเลขดับแต่ว่าก็สิดับแม่สาวนี่เอาอยู่เห็นบ่เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชมเซียนระยองเบิ่งดูค่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่นน่ะ261 216 261 216อยู่ตลอดนะคะนะเพิ่นก็ให้ไปเบิ่งเลยโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้216 612เนี่ยค่ะจับคู่เพิ่นก็เข้า442ข้างล่างข้างบนนำเนาะค่ะข้างบนด้วยเซียนระยองปู่สำนักสงฆ์มื้อแรกเห็นว่าปู่เพิ่นสิสร้างศาลาค่ะท่านผู้ชม24ตรงๆค่ะ จ้แดงก็มึงดูล่ะเพิ่นให้58 85นี่ล่ะมั่นใจล่ะเพิ่นว่ามั่นใจ85หลายกว่านี่เลขฝันเห็นหน้าผู้หญิงสองคนเอาหน้ามันก็เป็น2ตัวปู24เพิ่นว่าหน้ามันเป็นกลมๆ <laughs> หน้าเป็นหน้าคนเป็นหัวแม่เพิ่นว่าเพิ่นก็สิไปมักหาอยู่นั่นเนาะ จ้แดงว่าผู้หญิงสองคนหน้าสองก็สิเป็น24 49เนาะว่าตามไม่นะดังมาจากไสคะ47 92ดังมาจากไสบ่ออกบ่ดับทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะลองดู ดับทั้งบนทั้งล่างเลย อันนี้เข้าวิ่ง4เข้าที่บนเนาะค่ะล่างเข้าบนเนาะค่ะเนาะ เอางวดนี้สิมาตัวใด ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยฝากกดติดตามให้ด้วยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 ค่ะ นะ ก็บำรุงกลางคืนบำรุงกลางวัน1ชุด600ค่ะ1 600นะคะสีนี้600สีนี้600ก็ได้สบู่ฟรี1ก้อนที่นี่ถ้าท่านซื้อกลางคืน2กระปุกกะ 1,200ก็แถมได้สบู่1ก้อนเลือกสบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำถ้าซื้อก้อนละ100ได้ค่ะอันนี้ก้อนละ150นะคะ หน้าโดยเฉพาะค่ะได้ของดีไปใส่คุณภาพหลักหมื่น ราคาหลักพันค่ะขอรับประกันโดย เจ้ แดงใส่เอง ทำเองเนาะค่ะ ขอโทษใส่เองแต่ว่าได้ทำเอง เพิ่นทำเพิ่นซื้อสูตรมาจากอันเกาหลีกับซื้อสูตรมาจาก อัน ญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ ญี่ปุ่นกับเกาหลีค่ะเพิ่นซื้อสูตรมา แล้วก็มาผลิตควบคุมการผลิตเองเนาะ ค่ะท่านผู้ชม ดับบนกับ2 4กับ4 3นะคะ2552 0770 1661 8998ค่ะ แล้วก็ดับล่าง62 21 67 76 58 85 30 03 49 94 94ดับงวดก่อนก็ดับบ่ ดับ47เนาะงวดก่อนเนาะ ทีนี้เลข4ทิศ เลขเด่นบนบนนะคะ บน นี่ล่างนะ ค่ะล่างบน ก็เด่นที่4กับ5นะคะโอ้บ่ถูกตัวดับจากตัวเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ เนาะ85ก็ไม่ดับไม่มีตัวดับเนาะ5นะ47เอา ไม่ดับนะ47 57มันสิมางวดนี้บ่ฮะ57ก็ไม่ดับนะ85ก็ไม่ดับนะ58ก็ไม่ดับ58ก็ไม่ดับค่ะ54ก็ไม่ดับด้วย จับคู่ได้เลย จับ4 5ค่ะ4ตัวนี้จับกันเลย จับกันได้เบิด เอ้า อันนี้ก็บ่ดับเด้ค่ะ67ก็บ่ดับเด้โอ้ย67ดับเนาะ67 76ดับ69ได้69ค่ะ ได้69ได้60ไม่ดับ60 90 96 69ค่ะ อ้าว ได้กลับกันด้วยเหรอ 60 90 97ตัว 97นะ 97ที่จริงเป็น 97เนาะ 07ก็ได้นะ 70ก็ได้ แต่เลขมันสิเคยมาตั้งแต่6 6 7ถ้ามา6ก็69 60 67ไม่ได้ถ้ามา7ก็79 70 79 70แล้วก็90 70อีกตัว งวดนี้บ่มีตัวดับค่ะท่านผู้ชม เอาวันนี้จะได้หลายตัวเนี่ยเป็นแนวทางเรื่องเทียกับเขาเป๊ะเป๊ะได้ค่ะที่เจ๊แดงบ่ได้ลงคลิป เข้าตรงๆเลย นะคะ ข้างล่างมา6กับ7นะคะ มาแน่นอน แท้นะคะมาแท้ข้างบน4กับ5มาแท้หาตัวประกบบ่7กับ8บ่9กับ0ค่ะตัวใหม่มาจับ6กับ7นะคะ6กับ7นี่มัน4 5บ่ใครผิดนะ สองตัวบนนี้ไม่ค่อยผิดนะ วงไว้เลย สิมาอีกรอบบ่4นะ6ก็สิมาอีกรอบนะ เอาค่ะท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งเจ้าอื่นประกอบการตัดสินใจในการซื้อแต่ดับแม่สาวดับอยู่เอาอยู่ทุกงวดค่ะ เอาอยู่ทุกงวดเลย ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม2443 2552 0770 6116 89กับ8คือดับบนค่ะ6221 6776 8558 3003 4994คือดับล่างค่ะท่านผู้ชม ไปไหนมาก็อย่าลืมแวะมาดู เลขดับแม่สาวด้วย นะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรกันในหน้าจอ 092-889-2568 นะคะ สั่งซื้อครีมมาได้เลยแคปหน้าจอไว้ได้ค่ะ ดับบนดับล่างค่ะ ให้ท่านผู้ชมมั่งมีเงินทอง กันแล้วกันค่ะสร้างขวัญกำลังใจให้ตัวเอง สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองอย่าหวั่นไหวได้ก็อย่า หัวเสียก็อย่าให้ ได้อย่าหัว เสียอย่าหัว เสียอย่าไห้ได้อย่าหัว คำพังเพยเนาะค่ะ ได้อย่าไห้เสียอย่าหัวเอา นะ เสียอย่าไห้เสียอย่าร้องไห้เวลาเสียอย่าร้องไห้ เวลาได้นะอย่าหัวเราะ กะสมาธิตั้งมั่น ได้กระโดดโลดเต้นนะ ย่ำเสียหน้าเศร้าโศกหงอยเหงาเป็นคนละโลกไปเลย นี่เนาะ ก็กลางๆค่ะท่านผู้ชม ได้ก็อย่าหัว เสียก็อย่าไห้นะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆไปนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ